ไทยนะคะก็เผชิญกับการขาดดุลการค้ามาติดต่อกันแล้ว สอง ปีค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม เป็นผลมาจากราคาพลังงานค่ะในตลาดโลกที่ปรับเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน ขณะที่ภาคการส่งออกของเราเนี่ยก็หดตัวไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ เราก็มองว่าไทยก็ยังคงเผชิญกับการขาดดุลการค้าเป็นปีที่สามติดต่อกัน ปัจจัยหลักๆนะคะก็มาจาก สาม ปัจจัยด้วยกันค่ะ ปัจจัยแรกนะคะก็มาจากการที่ไทยเป็นผู้นำเข้าพลังงานโดยสุทธิค่ะ โดยทุกการเพิ่มขึ้นของราคาพลังงานหรือราคาน้ำมันดิบ สิบ ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะส่งผลให้ไทยขาดดุลการค้าเพิ่มขึ้นอยู่ที่ราว สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ สำหรับในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยถึงแม้ว่าราคาพลังงานเนี่ยจะปรับลดลงจากช่วงพีคในปี สองพันยี่สิบสอง ที่มีความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนเนี่ยแต่ว่าดุลพลังงานของไทยเนี่ยก็ยังคงขาดดุลในช่วง เจ็ด เดือนแรกของปีนี้ ปัจจัยที่สองนะคะก็คือเรื่องของการที่ความสามารถในการแข่งขันของไทยที่ลดลงค่ะโดยถ้าลองดูจากสินค้าหลักของไทยนะคะก็จะพบว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยดุลการค้าของไทยเนี่ยจะได้ดุลลดลงค่ะ โดยส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงไปของเทคโนโลยีทำให้ความต้องการสินค้าของไทยนั้นลดลง อย่างเช่นตัว Hard Disk Drive หรือว่าตัวรถยนต์สันดาปเองก็อาจจะส่งออกได้ไม่ดีเท่าเดิม แล้วก็เรื่องของความสามารถในการแข่งขันในด้านของราคาแล้วก็คุณภาพในกลุ่มของสินค้าเกษตรที่ลดลงทำให้ไทยเนี่ยส่งออกไป ในประเทศที่เคยเป็นตลาดของเราเนี่ยได้ลดลงเนื่องจากมีการเข้ามาชิงส่วนแบ่งตลาดของประเทศอื่นๆมากขึ้นค่ะสำหรับปัจจัยที่สามนะคะก็จะมาจากทิศทางการค้าโลกที่เปลี่ยนไปค่ะหลังจากเกิดสงครามการค้าในปี สองพันสิบแปด ค่ะแล้วก็กระทบต่อดุลการค้าของเราซึ่งก็จะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือดุลการค้าระหว่างไทยกับจีนก็ค่อนข้างที่จะลดลงไปเยอะหลังจากมีสงครามการค้าโดยเป็นผลมาจากการที่หนึ่งเราก็นำเข้าสินค้าทุนพวกเครื่องจักรจากจีนมากขึ้นจากการที่มีธุรกิจเข้ามาย้ายฐานการผลิตในไทยในขณะที่เราเองเนี่ยก็ส่งออกสินค้าขั้นกลางอย่างเช่นพวกเม็ดพลาสติกแล้วก็เคมีภัณฑ์ไปจีนได้ลดลงเพราะว่าเขาเองก็ผลิตได้เองมากขึ้นค่ะแล้วก็ส่วนที่สองก็คือดุลการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยก็เพิ่มขึ้นหลังจากมี trade war ในปี สองพันสิบแปด แต่ว่าเราก็มองว่ามันก็คงจะไม่สามารถเพิ่มขึ้นไปชดเชยกับปริมาณที่จะมีการขาดดุลกับจีนได้ส่วนสุดท้ายนะคะก็เป็นดุลการค้ากับตลาดอื่นๆเราก็เห็นว่าเราเนี่ยได้ดุลการค้าลดลงในตลาดเหล่านั้นเช่นเดียวกันเพราะว่าเราก็โดนจีนเนี่ยไปตีตลาดในประเทศที่เคยเป็นตลาดส่งออกของเราค่ะ สำหรับอนาคตนะคะเราก็มองว่าไทยก็ยังคงจะขาดดุลการค้าต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลมาจากโครงสร้างในการนำเข้าของเราที่มีการนำเข้าพลังงานเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีการนำเข้าสินค้าทุนที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เรามองว่าอาจจะช่วยบรรเทาการขาดดุลการค้าได้เนี่ยก็คงจะมาจากการนำเข้าพลังงานที่อาจจะลดลงได้หากในประเทศเนี่ยมีการเหมือนเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดหรือพลังงานทดแทนในประเทศมากขึ้น
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ